แล้วมาดูจังหวะนี้ไหลมาที่จูดเบิร์นมาที่เอมโบ
Mucha precisión
โม
ahora con esos pases.
ให้เพื่อนมาแล้วชิปมาที่เอ็มปาเป้จิ้มนิ่มนิ่ม
Y levanta la pelota. No pudieron pararlo nunca, Diego Peligro.
แล้วมาดูจังหวะต่อมาแล้วชิปมาจังหวะ นี้โคกมา
Tremendo esto.
แล้วยังได้อยู่นะครับ
Es un muy complicado.
แบบนี้ไหลมาที่เอ็มเบอร์โม แล้วมาดูจังหวะต่อมาไหลมาให้เพื่อนแล้วเอ็มเบอร์โมชิปมาที่เอ็มบัปเป้ปาดมาให้เลอา
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาจัดแผนตาม top หนึ่งของเซิร์ฟนะทุกคนนะก็มาดูกันครับว่าจะเป็นแผนอะไรกันนะทุกคนเขาก็ตอนนี้เขาก็อยู่ top หนึ่งของเซิร์ฟนะทุกคนโอ้โหดูแผนเขาทุกคนก็เป็นแผน 4-3-3 นะแล้วเขาเล่นเป็นเซนเตอร์3ตัวว่ะทุกคนเป็น CB ทั้ง3ตัวเลยนะแล้วก็มีแบ็กซ้ายตัวหนึ่งที่เป็นตัวรับนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะแต่งให้มันคล้ายกับเขาที่สุดนะทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนมากแต่ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนมาอันนี้ก็คือผมแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็จะได้ประมาณนี้นะอาจจะไม่ได้เหมือนเขาอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะแต่ว่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนก็คล้ายๆนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะผมก็เป็นสไตล์โต้กลับด้วยบอลยาวนะทุกคน long ball counter นั่นเองนะผมก็จะจัดประมาณนี้เลยถ้าใครอยากจัดแต่งตามด้วยก็จะประมาณนี้นะแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนนะก็วิธีการตั้งค่า individual ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเล่นการ์ดเขียวการ์ดม่วงให้ทุกคนดูนะว่าการ์ดเขียวการ์ดม่วงมันจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูกันนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ไปดูกันเลยครับว่าจัดตาม top หนึ่งของเซิร์ฟแล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนก็ไปดูทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนนะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะทุกคนโอ้โหมีแกเรตเบลล่างใหม่ด้วยวะทุกคนแล้วก็หลัง3ตัวนะแต่ก็ยังดีที่กองหลังของเขายืนห่างกันนะทุกคนเราอาจจะเจาะได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเพราะ
Juegos de la semana, tanto para los seguidores de los dos equipos como para los amantes del fútbol.
ว่า มันเป็นแผนที่ เราเพิ่งจัดมานะก็ มาดูกันเลยครับว่าจะ ไหวหรือเปล่าทุกคนก็
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos 90 minutos de pura emoción.
มาดูกันเลยครับมา ผมก็จะเล่นเป็น การ์ดเขียวการ์ดม่วงให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเล่นดีหรือเปล่าแต่จังหวะนี้ไปแล้ว one two โอ้โห
Impresionante estadio, de los mejores en la región.
ล้ำหรือเปล่าทุกคน ตบมาก็ล้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนึกว่าไม่ล้ำ นะเมื่อกี้
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
แต่ก็ล้ำ ไปว่ะทุกคน ก็วิ่งเร็วไปนิดนึงนะยาวนะมา ดูกันต่อเลย เราจะได้กี่ลูกนะทุกคนหรือว่าเราจะโดนยิงกันแน่นะ ดูจังหวะนี้โขกไว้ไม่ได้ว่ะทุกคนแล้วจะโดนสวน
Pasa al hueco.
แล้วแทงมาจังหวะนี้หลุดไหมทุกคนยังทันอยู่แล้วก็โดนเกเรตเบลตัดได้อยู่ดีก็ยังตัดคืนออกมาที่
Faltó fuerza al pase, lo cortaron.
จูดเบิ้ลมาแล้วไหลมา
Muy bien, Diego Latorre. Ser la gran figura de hoy.
จังหวะ นี้คืนมาที่บัปเป้ได้เฉยเลยทุกคนแล้วแทงมาที่เลียว จี้มาจี้มาแล้วไหลมาที่เอ็มบัปเป้
Se va solo
เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ นึกว่าไม่ได้บอลนะทุกคนเมื่อกี้ได้เอ็มบัปเป้ของเรานะก็ได้เฉยเลยว่ะทุกคนก็แทงแล้วก็หลุดเลยนะเมื่อกี้ก็ได้มา1ลูกแล้วนะทุกคนดูลองแทงตะหลังวัดลองดูก็ไม่ได้ว่ะ แล้วยังไงไหลเข้ากลางมา ไหลกาดออกมาที่เกเรตเบลเกเรตเบลทำไมเขาออกมาได้ตรงนี้วะทุกคน แล้วมาดูจังหวะนี้ยังไงเกเรตเบลใส่ก้อยมาก็ยังติดมากระเย็ดออกมาให้เพื่อนแล้วเบิ้ลหนึ่งที่เอมเบอร์โมไหลมาเลียวไม่ถึงแต่ก็ยังเบียดไว้ได้ไปแล้วมีความเร็วเลียวดับทัดแล้วป่านนิ่มนิ่ม เรียบร้อยนะทุกคนนะโดนเลียวกดดันไปนะแล้วก็เขา first touch ไม่ดีด้วยนะทุกคนก็แต่งบอลจังหวะแรกไม่ดีก็เลยเรียบร้อยเลยทุกคนก็มาตอนนี้ก็ได้มา2ประตูแล้วนะจากเลียวจังหวะนี้ส่งไม่ดีก็โดนตัดไว้ได้ทุกคนรายการออกมาที่นากามุระเบิ้ลมาที่ลาอูจังหวะนี้แทงไหมแทงตัดเข้าในผมโอ้โหแต่ก็ยังดักไว้ได้อยู่นะทุกคนนึกว่าเขาจะส่งมาช่องด้านล่างนะเมื่อกี้แต่ไม่ว่ะทุกคนแล้วก็โดนวันทูสิครับแบบนี้ไปแล้วลาฟาเลียวเลียวชิปมาที่เอ็มปาเป้ เรียบร้อยอีกแล้วทุกคนก็ได้มา3ประตูต่อ0แล้วนะจากจังหวะสวนของเรานะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนวันทูแล้วก็หลุดง่ายมากนะแผนนี้นะก็ได้แผนที่วันทูแล้วก็เล่นง่ายมาอีก1แผนแล้วนะทุกคนนะก็ลองเอาไปแต่งตามกันดูได้แต่ดูจังหวะนี้ไหลมาก็ยาวไปนิดนึงก็กูตัวก็บอกสบายสบายลูกนี้ก็ไหลมา กาเบียวไหลมาให้เพื่อนแล้วเข้ากลางมาที่ฟิลิกออกมาที่จูดเบิ้ลมาแล้วลองแทงลองดูไม่น่าแทงเลยทุกคนแล้วยังไงจะโดนสวนไหมเบิ้ลออกมาที่เกเรตเบล ผมว่าเกเรตเบลมันไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้นะทุกคนเขาเอามาเล่นเป็น SS นะก็เลยจะโดนผมบุกแบบนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเบิ้ลมาแล้วแทงจังหวะนี้โอ้โหโคตรไกลทุกคนแต่ก็ยังดีที่ทันนะมาดูจังหวะนี้ double touch แล้วป่านิ่ม นิ่ม โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนจูดนะ ก็ได้เปิดมา100ทองนะทุกคนก็ออกเลยนะจูดที่ผมรีวิวไปแล้วนะการ์ดม่วงนะทุกคนก็มาก็ถือว่าเล่นดีแล้วก็เล่นง่ายมากนะทุกคนจูดล่างนี้นะมาดูกันต่อเลยทุกคนแล้วดูจังหวะนี้แทงมาโอ้โหหลุดเลยทุกคนแล้วนิ่มนิ่ม ก็มัวแต่คุยนะทุกคนนะก็โดนเลยนะจังหวะนี้มาไม่เป็นไรทุกคนเราก็ยังมีสกอร์ตุนไว้เยอะอยู่นะ4-1นะทุกคนก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะแล้วดูจังหวะนี้เอมเบอร์โมโอ้โหไปได้เฉยเลยทุกคนแล้วไหลออกมาที่จูด จูดจังหวะนี้จูดหลอกหนึ่งทีเข้าใน แล้วม้วนคืนมาแล้วไหลเข้ากลางมาเราจะเล่นก่อนนะทุกคนพาม้วนหนี2รอบแล้วคืนมาที่ไบอันเอมโบโมแล้วหลอก fake shot เข้าในแล้วซ้ายยังติดบล็อกอยู่เอ็มปาเป้ไหลมาที่โมดิตตัดเข้าในมา fake shot 2ทียังไม่ผ่านแต่ก็ยังได้อยู่เอ็มปาเป้คืนมาโอ้โหโดนกาเบียวฉกไปแล้วจังหวะนี้ยังไงจะแทงหรือไม่จังหวะนี้ก็ส่งไม่ดีก็โดนดักได้แล้วไหลมาที่ไบอันคืนมา 1-2 กับเอ็มปาเป้เอ็มปาเป้พลิกเข้าในแล้วเข้าซ้ายคุกคิกไปมาโอ้โหไม่ได้สักทีแล้วยังเบิ้ลมาก็ยังไม่ผ่านก็เคลียร์ออกมาก็หมดเวลาครึ่งเวลาแรกไปแล้วทุกคนโอ้โหโคตรมันเลยนะทุกคนจังหวะเมื่อกี้นะรับจนหัวหมุนเลยนะแต่ผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรเลยนะทุกคนก็ไปดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังว่าจะมีสกอร์บวกเพิ่มหรือเปล่านะถ้าเรายิงก็อาจจะได้แล้วนะทุกคนเมื่อกี้แต่เราไม่ได้ยิงเขาอ่ะทุกคนดูจังหวะนี้ก็แตะยาวๆมาก็ดักได้สบายเราโคออกมาที่เอ็มบัปเป้ให้มาที่ฟิลิก ฟิลิก fake shot ไม่ได้วะทุกคน fake ไม่ติดนะเดี๋ยวยังไงกาเบียวโขกไหมไม่โขกก็เคลียร์ออกมาก่อนฟิลิกแย่งโขกได้แล้วคืนมาที่จูด fake shot ไม่ติดอีกแล้วทุกคนโอ้โหว่าจะ fake shot เข้าในนะเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้วะทุกคนยังดีที่ได้ลูกเตะมุมอยู่นะมาตอนนี้ผมก็จะใช้สูตรเตะพุ่งๆยัดๆของเราเหมือนเดิมแล้วลูก้าโมดิตเปิดมาก็ไม่ได้โขกว่าทุกคนยังติดจังหวะนี้นูโน่เมนเดสได้ไหมไม่ได้วะทุกคนแต่ก็ยังปั๊มบอลไว้ได้มีกระตุกเล็กน้อยโอ้โหไม่ได้แล้วจะโดนสวนจังหวะนี้เดซิเล่ดูเอไหลมาให้เพื่อนฟานบาเทนฟานบาเทนจี้เข้าในมากุกขีกไปมาแล้วเบียดไว้ได้โอ้โหเอ็ดมองยังมีความแข็งแกร่งนะทุกคนเกือบโดนส่องแล้วนะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรมาอยู่ที่ราอูแล้วเราโคชนไว้ก็โอ้โหหัวทิ่มเลยทุกคนก็เข้าหนักเข้าแน่นดีมากๆนะแบ็คขวาของเรานะแต่ไม่ได้ใช้เป็นแบ็คขวานะทุกคนผมใช้เป็นเซนเตอร์นะ CB นะก็มาเป็นแบ็ค3ตัวแล้วดูจังหวะนี้ก็โขกไว้ได้กาเบียวแล้วฟิลิกโขกให้เพื่อนแล้วตอกส้นไม่ถึงแล้วยังไงเอมเบอร์โมยังไงคุกคิกไปมาก็ส่งให้เขาเฉยเลยแล้วแทงจังหวะนี้ยังไงยังเบียดไว้ได้เคลียร์ออกไปก่อนจังหวะนี้จูดไหลมาที่โมดิตออกมาแล้วตอกส้นมาเอมเบอร์โมไหลมาไม่ถึงแล้วยังไงไหลมาแบบนี้ก็แทงไม่ได้อีกทุกคนโดนสวนมาแล้วแกเรตเบลไหลมาให้เพื่อนไม่ดีก็เข้ากลางมาฟิลิกออกมาที่เอมเบอร์โมแทงยาวๆแบบนี้ก็เบิ้ล 1-2 แล้วครับแบบนี้แล้วเบิ้ลมาที่เอมเบอร์โมยาวไปนิดนึงแล้วเขี่ยออกมาก็ยังคุกคิกแต่ก็ยังได้อยู่ออกมาที่เกเรตเบลยังไงเกเรตเบลไหลมาแบบนี้ก็โดนจูดดักได้แล้วจูดไหลมาให้เพื่อนเหลียวเข้าในมาที่ลูก้าโมดิตเบิ้ล 1-2 แล้วจังหวะนี้ไหลมาที่เอ็มบัปเป้คืนมาที่เอมเบอร์โมโอ้โห ก็ยังติดเซฟอีกทุกคน
Brillante, magnífico, extraordinario.
ผมว่าใจหนึ่งก็อยาก
El arquero.
fake shot นะเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ติดนะทุกคนก็เลยกลายเป็นยิง
Fue un contraataque perfecto.
แต่ก็ยิงไม่
El Manchester United tiene su segunda chance desde el córner.
เข้าอ่ะทุกคน ก็มาไม่เป็นไร ก็
El rival no ha tenido ninguno.
เปิดพุ่งๆยัดๆเหมือนเดิมเลยจังหวะนี้ก็โขกไว้ แล้ว เคลียร์ออกมา
Zona peligrosa.
ยังไงไบอันเอมเบอโมไหลมาให้เพื่อนแล้วเสียบไว้ก็ยังไม่โดน
Nesyri. Di Marco.
จังหวะนี้จะเปิดไหมเพื่อนแล้ว ดักได้สิครับ
Sigue atento a la jugada y la cortó justo a tiempo.
แบบนี้ ฟิลิกให้มาลูกาโมดิตไม่ได้วะทุกคนจะโดนสวนสิ
Muy bien por ahí.
ครับลาอูแทงมาแบบนี้ก็หลุดเลยเสียบ
Aparece en escena Raúl. Controla la pelota.
ไม่ได้วะทุกคนไม่โดน
Atención con esta puede ser.
ด้วยแล้วนิ่มโอ้โหไม่เข้าเฉยเลยทุก
Metió el disparo.
คน
Lo tenía, estaba frente al arco.
โอ้โห นึกว่าหายแล้วนะเมื่อกี้นะ
Se encontró la posición,
ใครเห็นก็ว่าเข้านะ
pero simplemente no pudo definir.
ทุกคน ผมก็ยังบอกเลยว่านิ่มนะเมื่อกี้ โอ้โหยังรอดตัวไปนะทุกคนนะก็มาดูกันต่อแล้วจังหวะนี้โขกได้เริ่มมั่วแล้วทุกคนเขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วก็วันทูลูกนี้ ก็ไม่ถึงอีก
Y está el pase, puede ser bueno o no.
แล้ว จังหวะยังไม่ดีนะทุกคนเมื่อกี้
No se entendieron esta vez.
แล้วเราดักไม่โดนว่ะทุกคน
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เดี๋ยวจะโดนสวน จังหวะนี้พลิกมาแล้วแทงยาวๆออกมา ที่กาเรตเบลมีความเร็ว
Buscan entrada por afuera con ese pelotazo.
แล้วเสียบไว้ก็โขกไว้ ได้
Intenta dejar el peligro de su área.
แล้ว ยังได้อยู่เอมบูโมไหลเข้ากลางมาที่รายการเบิร์น มาจังหวะ นี้ก็ล้ำหน้าไปก่อนนะทุกคนโอ้โห
En-Nesyri se ve el peligro. En-Nesyri quedó enganchado.
เกือบไปแล้วนะทุกคน
Offside.
ถ้าไม่ล้ำเนี่ยเราอาจจะโดนได้นะเมื่อกี้แต่ก็ยังดีที่ล้ำก่อนนะ ก็มาดูจังหวะนี้กุดตัวก็ชิปออกมาก็เหลือ5นาทีสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็ขออีกสักหนึ่งลูกได้ไหมแล้วจังหวะนี้ดักได้แล้วเบิร์นหนึ่งที่2ทีก็ชิปยัง ติดอีก
Y sí, se veía venir entre la buena defensa y la falta de creatividad, la iban a mandar seguro.
แล้วไหลกาดเปิดยาวๆมา ก็โขกไว้ได้เอ็ด มอง คืนมาโอ้โหส่งไม่ดีลูก้าโมดิต
Tapsoba.
แต่ก็ยังได้อยู่เบิ้ลเข้ามาแล้วแทงออกมาที่เลอา fake shot เข้าในแล้วยิง
Ese pase. Se van todos arriba.
โอ้โหยังไม่ผ่านแต่จังหวะนี้เข้ากลางมาที่โมดิต
Oportunidad de gol. Todo lo que dice el cartel luminoso es sí señor
เบิ้ล 1-2 คุกคิกไปมายังไงคุกคิกคุกคิกแล้วก็เขี่ยออกมาก่อนแกเรตเบลพลิกแล้วแทงก็หมดเวลาก่อนนะทุกคนโอ้โหโคตรมันว่ะทุกคนก็ได้แค่ยิงกันครึ่งเวลาแรกนะครึ่งเวลาหลังก็ผัดกันลุกผัดกันรับนะทุกคนแต่ก็ยังไม่มีสกอร์นะก็ถือว่ามันเลยทีเดียวนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับแผน
Descuento.
top 1ของเซิร์ฟนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ